สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 463 กันแล้วนะครับพี่ๆก่อนอื่นเลยนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมตรงด้านบนนี้เลยนะครับ @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจองค์ไหนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกติกาของทางช่องก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็นะครับผมอย่าลืมจดหมายเลข EP กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่านะครับพี่ๆก็จะได้พิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการที่1นะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญพ่อกวยรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2504นะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อกวยหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องลงไปชัดๆนะครับนี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับหมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับดูตัวหนังสือนะครับผมสวยคมชัดเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับผม เหรียญสวยเดิมแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับดูนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่1นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา600 บาทนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่2นะครับผมองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมวัดระฆังโคสิตารามนะครับ ขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้พร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์เกศบัวตูมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข2นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่2นะครับผมนี่นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่2นะครับผมพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผม มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จองค์นี้นะครับนี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเป็นเนื้อผงนะครับผมวัดระฆังโคสิตารามนะครับกรุงเทพมหานครนะครับผม ได้รับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับท่านได้ชอบไปแล้วก็จะได้รับพระองค์นี้นะครับผมได้รับพระองค์นี้แล้วก็การ์ดแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่3นะครับผมรายการนี้จะเป็นขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ ขุนแผนปู่ทิมนะครับผมด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขนี้หมายเลขที่3นะครับขออนุญาตนะครับผมนี่ครับลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลข3นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับผมผงพายกุมารนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่พิมพ์ใหญ่นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่3แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน550 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับ หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่4นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆปี03นะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่4องค์นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ PFC นะครับผมนี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม นี่นะครับเป็นปีพ.ศ. 2503 นะครับพี่ๆ เหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมนี่นะครับดูนะครับผมเหรียญสวยคมแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขนี้หมายเลขที่4นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ FC ทางช่อง YouTube นี้พิเศษเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันปีใหม่แบบนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมรุ่นแรกนะครับ ปี 03 นะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยเดิมแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่4แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับตะกรุดมหารุดนะครับผม108นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ108นั่นเองนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้เลยนะครับผมเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมตะกรุดมหารุดนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่5นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันให้ในราคา550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับ สอบถามเข้ามาพูดคุยหรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนที่จะเช่าบูชาได้ที่ LINE แอดเลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม090นะครับ325 1096นะครับผมพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะครับอันนี้เป็นตะกรุดหมายเลข5แล้วนะครับผม ผิวสวยเดิมนะครับผมสำหรับตะกรุดมหารุดนะครับผม108นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม550 บาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่6นะครับผมอันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะนี่นะครับท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ พระกิ่งองค์นี้นะครับผมน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม รายการที่6แล้วนะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่6ใน EP นี้แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม พระทุกองค์ก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็ จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลข9แล้วนะครับผมนี่จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ หมายเลขที่7นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงใบลานะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมดูนิ้วมือกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นร่องเป็นร่องเลยนะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมฝังตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ หรือว่าคนจะนิยมเรียกกันว่าปิดตาหลังเต่านะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่7แล้วนะครับ ราคาแบ่งปัน650 บาทเท่านั้นนะครับผมวันนี้เมื่อกี้ผมลงกล้องให้ดูผิวกันนะครับ นี่นะครับผมดูรายละเอียดโดยรวมนะครับผมขององค์พระกันนะครับผมฝังตะกรุด1ดอกนะครับ นี่นะครับพี่ๆต้องดูนิ้วมือนะครับผมสวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลข7นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข8นะครับอันนี้ก็จะเป็นจัมโบ้1เหมือนกันนะครับพี่ๆแต่จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับปิดตาเนื้อผงเกสรหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่8นี้นะครับผม650 บาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สีผิวองค์พระนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมฝังตะกรุด1ดอกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่8แล้วนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหลังยันตรีนะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับวันนี้แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมราคาแบ่งปัน650 บาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข9นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมเนี่ยนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับปี2517นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมผิวสวยเดิมนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับหมายเลขที่9นะครับ550 บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข10นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นนะครับ พระกรุวัดพลับนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผมสำหรับพระกรุวัดพลับนะครับผมหมายเลข10นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ650นะครับผมสำหรับพระกรุวัดพลับนะครับผมหมายเลขที่10นี้นะครับ นี่นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมผิวกันได้นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผมสำหรับพระกรุวัดพลับนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระกรุวัดพลับนะครับผมรายการที่10นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ ปี 2505 นะครับผมวัดช้างให้นะครับหลังหนังสือนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลข11นะครับพ่อทวดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมพ่อทวดองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆนะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่11แล้วนะครับผมพี่ๆนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมพ่อทวดหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผม550 บาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเหมือน สมเด็จปกโพนะครับผมหลังยันตรีนะครับผมแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับน่าจะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมเนื้อน่าจะเป็นเรื่องของใบลานนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผม นี่นะครับ ในช่วงปีใหม่นี้เลยนะครับผมจะได้มีพระดีๆนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับหลังยันตรีแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ700 บาทจัดส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับสมเด็จปกโพนะครับผมหลังยันตรีนะครับผมองค์เล็กนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข13นะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็น เหรียญพระสังกัจจายนะครับผมมหาลาภนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพระสังกัจจายมหาลาภนะครับผมหมายเลขที่13องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC เลยนะครับผมในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับ 550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ พระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ รุ่นมหาลาภนะครับพี่ๆนี่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลัง แบบนี้เลยนะครับผมอารมณ์เหรียญเหมือนรุ่นไตรมาสเลยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ คล้ายๆนะครับผมหลังยันนะครับผมเหมือนรุ่นไตรมาส18เลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับดูชัดๆเลยนะครับผม โอ้เหรียญนะครับนี่ครับเจาะทะลุแบบนี้เลยนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่13แล้วนะครับพี่ๆรายการที่13นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทนะครับหมายเลขถัดมาครับหมายเลข14ครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผมหมายเลขที่14องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับดูเหรียญชัดๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผมหมายเลขที่14นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการทุกรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2496นะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่14ใน EP นี้แล้วนะครับผมท่านใดถูกใจหมายเลขไหนก็อย่าลืมนะครับ LINE แอดอยู่ตรงด้านบนเลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมพระสมเด็จรายการที่15องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมเป็นวัดระฆังนะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมนี่นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ นี่นะครับผมความเก่าความเดิมของผิวขององค์พระองค์นี้นะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่15แล้วนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข16นะครับผมอันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ชุดกรรมการปู่ทิมหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผม2องค์แบบนี้นะครับผมก็จะมีเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับผมแล้วก็จะเป็นคุณแผนผงไพ่กุมารพิมพ์ใหญ่นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับในชุดนี้นะครับผม2รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ FC นะครับผมพร้อมกันเลยนะครับอันนี้เป็นรายการแรกในชุดนี้นะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตปู่ทิมนะครับผม2รายการนี้นะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ FC นะครับผมในทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ 550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับราคานี้จะได้ทั้ง2รายการเลยนะครับผมนี่นะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระปิดตาแบบนี้แล้วก็นาคปรกตรงนี้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่ารายการไหนก็อย่าลืมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นองค์ถัดมาครับเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผมเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับผมชุดนี้นะครับราคาแบ่งปันทั้ง2รายการเลยนะครับผมได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับผมในการจัดสร้างนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับความเก่าความเดิมนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมหมายเลขที่16ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ เนื้อจะออกเป็นสีเหลืองๆทองๆนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็ฝังตะกรุดด้วยนะครับผมนี่นะครับดูด้านหลังนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผม สวยงดงามมากๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็น สมเด็จขาโต๊ะรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหรือว่าพระ ราชสังวราพิมลนะครับผมสำหรับสมเด็จขาโต๊ะรุ่นแรกนะครับผมปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะมีเป็นเหมือนประทับ ตราหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับผมสมเด็จปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่17นะครับ นี่นะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมทุกองค์นะครับผม ท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะครับผมเพราะว่าจะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับผมหรือว่าได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับถูกใจนะครับผมยกหูนะครับผมโทรหาเลยนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมหรือว่า LINE แอดนะครับ @174OIPTQ นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผม รายการที่17นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม450 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแต่นี่ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมเนื้อจะคล้ายๆเนื้อทองแดงรมดำเลยนะครับ รายการที่18องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเนี่ยนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนี้นะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญนะครับผมความเก่าความเดิมนะครับผมดูที่ผิวเหรียญกันได้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่ 18 นี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาครับผมอันนี้จะเป็น หลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆนะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ 19 แล้วนะครับผมปู่เผือกนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับปู่เผือกองค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ 19 นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 19 นี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 19 นี้นะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ 20 นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับปิดตาอุตโมหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 20 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับ อันนี้กล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผม นี่นะครับผมเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผมหมายเลขที่20 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาอุตโมนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมรายการนี้นะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมวัดเชิงเลนนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆด้านหลังมีรอยจานเดิมนะครับรายการที่ 21 นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับผม ให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมหมายเลขที่ 21 นี้นะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรอยจานมือเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรอยประจำตัวนะครับผมของหลวงปู่ไข่นะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆจานคมๆแบบนี้เลยนะครับผิวสวยงดงามนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่ 21 นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 22 แล้วนะครับอันนี้จะเป็นปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมจะมี2เนื้อนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมองค์ถัดไปก็จะเป็นหมายเลข23นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับฝังตะกรุดตรงนี้1ดอกนะครับผม รายการนี้นะครับผมท่านถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีแบบนี้เลยนะครับผม งดงามมากๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบโทรนะครับผมรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับ รายการนี้ก็เป็นปิดตาเงินล้านปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับลงกล้องให้ดูกันในชัดๆแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆนะครับ ได้ลองพิจารณาได้ลองดูลองชมกันก่อนนะครับผมนะครับ ทุกองค์ก็จะสวยงดงามตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่23แล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหลังยันตรีนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่24แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญปูแพ้วปาวโรนะครับผมนี่นะครับ ปูแพ้วปาวโรนะครับผมหมายเลขที่24องค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยคมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมปาวโรนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆครับเป็นรุ่นปลอดภัยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เลยนะครับวัดกำแพงแสนนะครับ ปี25นะครับ47นะครับผมพิเศษอายุนะครับผมฉลองนะครับ82ปีนะครับผมวัดกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมปูแพ้วปาวโรนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เต่าเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับเต่าเจ้าสัวนะครับผมหมายเลขที่25องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับผมเต่าเจ้าสัวรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นเจ้าสัว2นะครับพี่ๆนี่นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข2ตรงนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ออกที่วัด ดอนเตาอิฐนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่าเจ้าสัว2นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่25นี้แล้วนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ สำหรับรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมท่านใดนะครับผมที่ชมและชอบใจนะครับผมสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมนะครับ @174นะครับผม OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ